ออกจากแกรมมี่มาเป็นอิสระ เพราะอะไรพี่หรือว่าอิ่มตัวหรือว่ามันเป็นสัญญาที่พอดิบพอดีแล้ว
มันก็ด้วยหลายอย่างโตขึ้นด้วยสัญญาด้วยก็คุยกับทางผู้ใหญ่แหละว่าถึงเวลาที่เราออกไปเติบโตได้แล้วอ่ะเหมือนแบบว่างานข้างนอกแล้วก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ รู้สึกว่าคืออยู่ในค่ายมันก็เป็น safe zone ที่ดี
ครับ
ที่เรารู้สึกว่ามันมีคนจัดการให้เราทุกอย่างเลยอะแต่ว่าเลยอยากออกมาเพื่อเติบโตมากขึ้นเพื่อลองหาอะไรใหม่ๆมากขึ้นหาประสบการณ์
นั่นก็แสดงว่าสิ่งที่พี่เป็นอยู่ตอนนี้คืออิสระในวัย 30
ใช่
แล้วมีความกังวลไหมครับกับการที่เราอยู่กับสังกัดที่เขาดูแลเรามาตลอด 10 ปีแล้วแบบต้องมาอิสระเองอย่างเงี้ย
คือในตอนแรกมันก็มีคุยกับผู้ใหญ่แหละว่าจะออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงผู้ใหญ่เขาก็เตือนว่าต้องดีๆนะต้องมันเพราะมันต้องมีหลายอย่างให้โฟกัสมากขึ้นเรื่องการคุยกับลูกค้าการติดต่องานดูแลคิวต่างๆมันเราไม่ได้กังวลมากเพราะเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีรอบๆตัวมีเพื่อนที่ดีมีพี่ที่ดีมีน้องที่ดีรู้สึกว่าคนรอบตัวดีช่วยเราได้ไม่โกงไม่หักหลังเรา
Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่รวบรวมคนรักสุขภาพกว่าหมื่นชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นแบรนด์สุขภาพ ฟิตเนส Wellness สกินแคร์หรือเทคโนโลยีสุขภาพ นี่คืองานที่จะสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าแบบตัวต่อตัว สนใจร่วมออกบูธหรือเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อ